เห็นปะ อันนี้นะครับก็คือปูนขาว ที่ซื้อตามร้านก่อสร้างนะครับ เป็นปูนขาว เรียกว่าปูนขาวโรยสนามนะครับ ปูนตัวนี้เนี่ยเอามาผสมกับทรายครับผม ทราย2ส่วน ปูนขาว1ส่วน เอามาฉาบก็จะ ประมาณนี้ครับ ไม่เกาะเลย แต่ว่าจะโดนฝนเลยครับ นี่ครับถ้าโดนฝนก็จะ เปื่อยออกอย่างนี้เลย ส่วนที่ผมใช้เนี่ย ในการฉาบของผมก็จะใช้ปูนเย็นนะครับ ที่เรียกว่าปูน ไฮเดรต นะครับ มันจะเขียนว่าปูนเย็น ปูนเย็นปูนไฮเดรตของผมใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะแพงกว่าปูนโรยสนาม ตามร้านก่อสร้างเท่าตัว และนี่ก็คือปูน ไฮเดรตที่ ผมผสมกับ ทราย2ส่วน ปูน1ส่วนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้แข็งแรงเลย ก็เวลาเลือกปูนนะครับผมก็จะ ใช้เป็นปูนขาวไฮเดรตนะครับ อันนี้ผมก็ได้ฉาบข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้วข้างในผม ไม่ได้ผสมสีนะครับ ผมใช้ เป็นสีของปูนเลย จะออกขาวๆ น้ำเขาแล้วอะ ในส่วนของด้านนอกนะครับ ผมก็ได้เติมฉาบไปแล้ว ก็จะ เป็นการ เติมสีฝุ่นลงไปนะครับ ก็แล้วแต่ชอบสีไหนก็เติมลงไปนะครับ ถ้าอยากให้สีมันออก ชัดเจนก็ต้องเติมสี ฝุ่นเยอะหน่อยครับ อันนี้ผมเติมสีฝุ่นไป เป็นสีแดงผสมกับสีเหลือง ผมผสมไปนิดเดียวครับ ก็เลยจะออกประมาณ เรียกว่าสีอะไรนะ ออกชมพูหน่อยๆ สีผงนะครับ ที่ผมซื้อมาก็จะเป็นสี เหลืองก็ไม่เหลืองนะครับ แดงก็ไม่แดง สียังไม่ค่อยสดครับทุกคน นี่ครับสีแดง มันไม่ค่อยจะแดงเลยนะ แดงเหมือนเลือดหมู เหลืองก็ไม่ค่อยจะเหลือง ผสมกันออกมาก็เป็นสีประมาณนี้ แต่พอเติมใส่กระบะที่ผสมปูน ฉาบแล้วก็ออกมาเป็นสีนี้ อ่ะ ก็ถามกันแล้วครับว่า ชอบไหมสีนี้ ลูกสาวบอกว่าชอบนะครับ <laughs> ก็เลยสรุปมาได้สีนี้เลย ที่เห็นแดงๆเนี่ยก็คือ ปูนยังไม่แห้งครับ ถ้าแห้งเสร็จก็จะออกขาวๆชมพู ประมาณนี้ครับ อันนี้ปูนยังไม่แห้งนะครับทุกคน เวลาใช้ปูนพวกนี้นะครับ ปูนขาวไฮเดรต ตัวนี้กัดมือมากเลยครับทุกคน ระวังถุงมือทะลุนะครับ ถ้าถุงมือทะลุเนี่ย น้ำปูนมาโดนนะครับ ก็จะกัดเป็นแผลเลยนะฮะ เปื่อยเลยนะครับ อย่างของผมนี่ก็โดนที่มือนะ กัดเป็นแผลนะครับทุกคน ฉุนจมูก ไหนวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาอีกเหรอ
มันข้นโพด
เหรอ นี่ก็ไปเฮียมือเลย เอาลองมือเอาหน่อยนึง
จะเหม็นด้วย
พอ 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 พอ
มันก็เป็นน้ำเละๆเลย
เข้ามาทาบางๆ สิก็ได้มั้งนี่ เออ นี่ ทาบางๆ สิไง เนาะ เละ พื้นนะ